สวัสดีครับ ผมบาสทัชกรหงส์วิไลกุลบุตรกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อาสายุวกาชาดสังกัดสำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทยครับ ทุกคนเคยเห็นเครื่องหมายนี้กันไหมครับ และเครื่องหมายสามอันนี้แหละครับ มันแตกต่างกันยังไงครับ ทำไมดูเหมือนคล้ายกันไปหมดเลย วันนี้แหละครับ บาสจะพาทุกคนมาไขข้อสงสัยและพาไปทำความรู้จักกับวันกาชาดโลกกันครับ ทั้งสามเครื่องหมายนี้ครับมีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับวันที่ แปด พฤษภาคมของทุกปี หรือวันกาชาดโลกนั่นเองครับ เราต้องย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ นั่นคือการสู้รบของกองกำลังร่วมฝรั่งเศสและอิตาลี กับกองกำลังออสเตรียใกล้ๆหมู่บ้านโซเฟริโน ทางตอนเหนือของอิตาลีในปี สองพันสี่ร้อยสอง นั่นเองครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต สามหมื่น คน และมีผู้บาดเจ็บอีกหลายหมื่นคนด้วยกันครับ ตอนนั้นมีนายธนาคารชาวสวิสชื่ออังรีดูนังผ่านไปพบเหตุการณ์ หลังสิ้นสุดการรบ เขาจึงได้รวบรวมแพทย์ชาวออสเตรีย และกลุ่มนักศึกษาแพทย์ชาวอิตาเลียน มาช่วยทหารที่ได้รับบาดเจ็บโดยไม่เลือกฝ่าย เมื่อกลับถึงนครเจนีวาครับ เขาก็ได้เขียนหนังสือเรื่องความทรงจำของโซเฟริโน โดยเสนอให้มีการจัดตั้งองค์กรอาสาสมัครดูแลทหารบาดเจ็บ และควรมีเครื่องมือในการพยาบาลให้พร้อม แม้ในยามสงบ เพื่อว่าหากมีสงครามเกิดขึ้นก็จะช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนั่นเองครับ จากข้อเสนอดังกล่าวก็ทำให้เกิดการประชุมที่นครเจนีวา โดยมีผู้แทนจาก สิบหก ประเทศ เข้าร่วมจนนำไปสู่การจัดตั้งสภากาชาดสากลในปี สองพันสี่ร้อยหก และยังมีการจัดตั้งคณะกรรมการระหว่างประเทศ เพื่อบรรเทาทุกข์ทหารบาดเจ็บ ซึ่งนั่นก็คือคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ หรือ ไอ ซี อาร์ ซี ในปัจจุบันนั่นเองครับ และก็เพื่อเป็นเกียรติให้กับนายอังรีดูนังจึงมีการกำหนดวันกาชาดโลก ให้ตรงกับวันที่ แปด พฤษภาคมของทุกปี ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของนายอังรีดูนัง และปัจจุบันก็มีสภากาชาดทั่วโลกอยู่ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ประเทศนั่นเองครับ เพื่อนๆก็คงได้รู้จักประวัติความเป็นมาของวันกาชาดโลกกันไปแล้วนะครับ ในช่วงนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีใครบ้างที่ทำงานภายใต้องค์กรกาชาดและหลักการกาชาดเจ็ดประการ อันได้แก่ มนุษยธรรม ความไม่ลำเอียง ความเป็นกลาง ความเป็นอิสระ บริการอาสาสมัคร ความเป็นเอกภาพ และความเป็นสากลครับ มาถึงหน่วยงานแรกครับ นั่นคือคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี อาร์ ซี เป็นองค์กรมนุษยธรรมระดับสากล ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยหก ครับ มีหน้าที่ในการดูแลและให้ความช่วยเหลือจากผู้ที่ได้รับเหตุภัยสงคราม หรือสถานการณ์ที่มีความรุนแรงนั่นเองครับ โดยได้รับการรับรองจากอนุสัญญาเจนีวา ซึ่งเป็นกฎหมายระหว่างประเทศที่มีการลงนามรับรองจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว ส่วนในประเทศไทย ไอ ซี อาร์ ซี เปิดสำนักงานที่กรุงเทพในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยมีงานหลักในเวลานั้นคือการช่วยเหลือผู้ที่อพยพจากประเทศเพื่อนบ้านในสงครามอินโดจีน และได้จัดตั้งสำนักงานย่อยขึ้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ไอ ซี อาร์ ซี ในประเทศไทยทำงานหลากหลายครับ ทั้งการส่งเสริมความรู้กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ แลกเปลี่ยนความรู้ด้านนิติวิทยาศาสตร์กับหน่วยงานต่างๆ การออกแบบเทคโนโลยีเสมือนจริงสำหรับงานด้านมนุษยธรรม งานด้านสุขภาพ และอื่นๆอีกมากมายเลยครับ และสำหรับหน่วยงานต่อมานั่นคือ สหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศ หรือ ไอ เอฟ อาร์ ซี เป็นเครือข่ายการทำงานด้านมนุษยธรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ทำงานร่วมกับสมาชิกสภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แห่งทั่วโลก หนึ่งในนั้นก็คือสภากาชาดไทยครับ ไอ เอฟ อาร์ ซี นั้นยังทำงานด้านการตอบสนองต่อภัยพิบัติและภาวะฉุกเฉิน รวมถึงแผนงานการฟื้นฟูในระยะเร่งด่วนต่างๆ โดยมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ในนครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ที่ผ่านมานั้น ไอ เอฟ อาร์ ซี ก็ทำหน้าที่สนับสนุนงานด้านมนุษยธรรมของสภากาชาดและสภาเสี้ยวงเดือนแดงในแต่ละประเทศ ประสานความร่วมมือด้านการบรรเทาทุกข์จากภัยพิบัติทางธรรมชาติ รวมถึงภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุข เรียกได้ว่าเป็นหน่วยงานสำคัญที่คอยสนับสนุนงานของสภากาชาดและสภาเสี้ยวงเดือนแดงในแต่ละประเทศก็ว่าได้นะครับ มาถึงหน่วยงานสุดท้ายครับ นั่นก็คือสภากาชาดไทย คุ้นชื่อนี้กันไหมล่ะครับ ถือกำเนิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือว่ารศหนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในกรณีพิพาทระหว่างประเทศไทยกับฝรั่งเศส เกี่ยวกับกรณีเขตแดนริมฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง จึงทำให้มีการสู้รบเกิดขึ้น และก็ทำให้มีทหารเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนั่นเองครับ ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์จึงได้มีการชักชวนสตรีไทยเรี่ยรายเงินและสิ่งของเพื่อส่งไปช่วยเหลือทหารที่ได้รับบาดเจ็บ และเห็นว่าควรมีองค์กรหนึ่งที่จะช่วยในการบรรเทาทุกข์ยากของทหาร จึงได้มีการนำความกราบทูล สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี พระพันวษาอัยกาเจ้า ความได้ทราบถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า จึงได้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดตั้งสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ซึ่งถือเป็นวันสถาปนาสภากาชาดไทย โดยในตอนนั้นครับมีการใช้สัญลักษณ์อุณาโลมซึ่งเป็นเครื่องหมายสิริมงคลทั้งในศาสนาพราหมณ์ศาสนาพุทธและมีความเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมาประเทศไทยก็ได้เปลี่ยนมาใช้เครื่องหมายกากบาทแดงและมีการเปลี่ยนชื่อเรียกเป็นสภากาชาดสยามและสภากาชาดไทยตามลำดับนั่นเองครับ ปัจจุบันสภากาชาดไทยได้ดำเนินงานตามพันธกิจหลักสี่ประการนั่นก็คือ หนึ่ง การบริการทางการแพทย์และสุขภาพอนามัย สอง การบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย สาม การบริการโลหิต และ สี่ การส่งเสริมคุณภาพชีวิต ทั้งหมดที่กล่าวมานี้คือหน่วยงานหลักทั้งสามหน่วยงานที่ทำงานด้านมนุษยธรรมและก็อยู่ในกลุ่มองค์กรกาชาดครับเพื่อให้จดจำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นก็อาจจะบอกสั้นๆนะครับว่าคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ ไอ ซี อาร์ ซี นั้นเขาจะเน้นการทำงานในพื้นที่ที่มีความขัดแย้งส่งเสริมกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศในขณะที่สหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศหรือ ไอ เอฟ อาร์ ซี จะดูแลเรื่องสถานการณ์ฉุกเฉินและภัยพิบัติรวมถึงการทำงานร่วมกับชุมชนและงานด้านการพัฒนาส่วนสภากาชาดไทยครับก็เน้นการทำงาน สี่ พันธกิจหลักที่ได้กล่าวไปแล้วนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับหวังว่าเพื่อนๆนั้นจะได้รับข้อมูลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นของการทำงานในแต่ละหน่วยงานภายใต้องค์กรกาชาดนั่นเองนะครับ และเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของสภากาชาดไทยและคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศโดยจะมีเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลและความกระจ่างเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ